รอรอเออครับสวัสดีครับแม่ฟ้าลุงพลายคำดีครับผม
ขอบคุณเลยหวัดดีสวยๆเลยหวัดดีครับหวัดดีเร็วหวัดดีสวย
ทุจาก่อนทุจ้าเร็ว ทุจ้า
ลูกเลยหวัดดี
สูงสูงโอ้งานชี้ฟ้าเลยครับผม ครับคุณแม่ เทอย่างนี้เลย
เนี่ยมันเกวเนี่ยควายจ้าอ๋อเนี่ยapa buku di suca mana tendai
รอ รอเท่ามอนเลย รอกว่าม่อนแม่ขาเขายาวกว่าม่อนครับ นิดนึง <laughs> รอกว่าม่อนขาเขายาวกว่าม่อนครับผม ม่อนอ้วนตุตะเกิน <laughs> วันนี้ยังตุตะเกิน มันต้องรอให้อายุสัก
ครับ
30 ปีอะถึงรอขนาดนี้
<laughs>
<laughs> อ๋อมันนี่อ้วนเกินครับช่วงนี้ เพิ่มเติมได้นะครับผม
เกพี่ของเอฟลิกในเอโดอากิเจมาเจ
เอาที่ตาสบายใจเลย
เอากินกล้วยเร็วพายคำดี
ทุจ้าเร็วทุจ้าเร็วขอบคุณคร
ดีเร็วั
บ ดูแม่โอ้โหทุจ้านี่เป็นเอกลักษณ์ แต่ละเชือกจะมีเอกลักษณ์ของเขาเนาะ การสวัสดีครับผม
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆหวัดดีก่อนเร็ว
นี่ดู สูงมากสูงมาก สูงมากสูงมากตัวนี้
อ่ะหวัดดีสวยเด้อ สวยหวัดดี เห็นไหมเก็บไว้เก็บเร็วแล้วเก็บ
มันไม่ตันกว่าหรอกเนี่ย มันจะ เตี้ยกว่า มันจะเตี้ยกว่าเยอะอยู่ครับผม ว่า
เอโดเจมาเจ
คุณ พ่อกับคุณแม่แอบโยนหญ้าเยอะไงครับ
เอโดเจ
<laughs> คนเลี้ยงคุณพ่อคุณแม่แอบโยนหญ้าเยอะครับ
คนเลี้ยงก็ <laughs> ไม่ไหวเหมือนกัน นั่นก็ไปไล่ไปนาเนาะ ไอ้กลบยางเนี่ยนะ อะไรอย่าง อาทิตย์ที่ของควรเอง
เพิ่มเติมได้นะคร
ข้างัในหาที่ก็
บคุณแม่มีหญ้าด้วยครับผม
ใส่ช่วยเรา มันนี่
ตัวนี้สวยสวยนะได้ให้มันว่าตัวนี้สวยมาก
หาคนช่วยเลย คนเดียวเลย
หูใหญ่มาก
เวลาไปไล่ไปนาย
งาก็จะอุ้มบาท
นี่ ว่าจะเอาอันนี้ไปก็ จะไปนาย เวลาต่อที่
สวยนะ
เอามาทำอะไร
เห็นเดินข้างนอกเนี่ยโอ้ยคนชมเต็มเลยแหละครับผม ครับคุณแม่ ถามว่าอะไรครับผม ยุบลงบ้างไหมหลังที่บวม
ก็ยุบแล้วครับผมเมื่อวานก็คุณหมอมาเมื่อวาน
ยุบแล้วครับผมคุณแม่
ครับยุบ ครับ
เดี๋ยว บังหู หูเขาใหญ่มาก <laughs> หูเขาใหญ่บังหู
ดูบ้างจะบังหู
เออนะนี่ครับแม่เห็นไหมครับ ชัดเจนมาก ยุบเยอะครับผม
ยุบเยอะเลย โอ้แต่ก่อนนี่ มันอยู่ดีกูขนาดนี้ นี่อันนี้
มาคุณตา
นี่มันถูต้นไม้นี่
เดี๋ยวพาดูก็ได้
ครับ
เห็นชัดไหมแม่
เอามานี่เลยครับ เอามานี่ นี่ครับนี่ แค่
ก็โอเคอยู่นะแม่
ของบนอะไร
ก็แบบ
ครับ
ดีขึ้นกว่าเดิมมากๆครับผม ดีขึ้นกว่าเดิมครับผม
แต่ก่อนนู่นมันไปถึงหลังนู่นเลย
แต่ก่อนถึงหลังเลยนะ อันนี้เริ่มแบบลดลงแล้วอะลดลงเยอะเลยฮะ แต่ก่อนบวมถึงข้างบนเยอะเลยครับผม
อาจต้องใช้เวลาครับผม
โอ้ ใช้เวลานิดนึง เหมือนคนแลเวลาเป็นไข้นี่เป็นวันเดียวเป็นแล้ว <laughs> เวลารักษานี่โอ้ยเวลาอาทิตย์เลย
ครับ
<laughs> ประมาณนี้ครับคุณแม่ก็ อ๋อ บวมที่บ่านิดนึงครับผมแต่ไม่เท่าไหร่ลดเยอะ วันนี้พามาดูใกล้ๆเลยครับผม คุณหมอก็เพิ่ง มาดูเมื่อวานเองเนาะ
ครับครับครับเมื่อวาน
ครับผมประมาณนี้ รูปหล่อมากแม่ ต้องกินยาไหมก็กินครับผม
กินครับกินครับกิน
กินเขาเรียกอะไรนะยาอักเสบเนาะ
ยาพวกอักเสบยาพวกไอเสริมกระดูกหรือว่า
เสริมกระดูกก็คือ
ถ่ายพยาธิอย่างเงี้ยครับ
พวกเสริมกระดูกอักเสบแต่
ยาอะไรยาบำรุงนั่นเอง
บำรุงด้วยครับผม มีกล้วยมาไหมม่อน มีครับผมมี ขึ้นมาเก้า <laughs> ให้เดี๋ยวพอนี่มาครับผมคุณแม่ นี่มาครับคุณแม่ฟาลุง <coughs> จะประมาณนี้แต่ก็โอเคนะแต่ก่อนถึงนู่นถึงบนถึงหลัง
ครับนุ่นตึงหลังนู่นเลยครับ
นี่ ยุบมาเยอะครับผม
ยุบ
กล้วย2ถุงไว้ยัดยาครับผม <coughs> ประมาณนี้แต่ก็ห่างแยงอะไรได้ครับผมคุณแม่ เนาะวันนั้นห่างแยงเฮนาคยังได้สบาย
ได้ได้ครับได้ครับ
<laughs> เขาไม่เจ็บแล้วแต่ว่าต้องใช้ ยาแล้ว
ครับ
เขาเรียกยา
เกี่ของตัววิทปีเลยกี่ มาของบนอังกฤษ
ใกล้แตกออกแล้วมั้งนี่เนาะ
ครับไฟแตกออกแล้ว ถ้าแตกไอ้สองจุดนี้สามจุดนี้ได้ก็หมดเลยทีนี้
ไม่เป็นไรแล้วให้เขาแตกเอง
ครับ ไอ้อย่าไปเจาะอย่าไป
อย่าไปเจาะเขาละใช้ยานวด
นี่อันนี้คนที่กันเลยฮะเนี่ยว่าไงเจ้าห้อยว่ากี้นะ
นี่ถู ตรงนี้ครับแม่ ถูตรงนี้แล้วมันโดน
อันโดนแต่ทุบ
ไม้แข็งแข็ง
นะครับ
ถูตรงนี้ไม้ที่โดนแข็งแข็งแล้วมันปูดออกมา
ครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม
ก็เวลาตกมันก็ นานนะครับผม อันนี้เวลาจะแก้โซแก้อะไรเนี่ยก็จะวิ่งใส่ต้นไม้เลยอย่างเงี้ย
นานแล้วเนาะ <laughs> วันนี้พามาดูใกล้ๆเลยครับผมวันนี้ ใช่ครับเป็นฝีเขาเรียกถูต้นไม้แล้วมันเป็นฝีแต่ก็ไม่เป็นไรมากครับผม
ครับ
ฝีก็ใกล้จะหายแล้วครับ เพราะว่าแต่ก่อนบวมเยอะ
เยอะครับเยอะเยอะ
ครับผม วันนี้พามาดูใกล้ๆคำดีเลยครับผมวันนี้เห็นครึ่งตัวเลยเนาะแม่
<laughs>
<laughs> สวัสดีนะครับ มาดูพลายคำดีกันครับผมวันนี้คุณตาอยู่พอดีเลยภรรยากำลัง ทำความสะอาดเนาะ <laughs> แม่ฟ้าลุงจ้า
โอเคโอเคกองอาควายจุงมีชุ่งเอโดปอนปอนที่ก็มุชุ่งไง
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
เอโด
นี่ครับคุณแม่อ่ะ
ครับกราบขอบพระคุณคุณแม่ฟ้ารุ่งนะครับผมที่
เอโท
นี่กล้วยส่งตุงเลยครับคุณแม่
เมตตากล้วยนะครับ ไว้ป้อนยาพลายคำดีนะครับผมสองถุงนะครับผม
เอโท โอ้โหไอ้จ้ายุ่งเนาะไม่นะ
นี่ครับคุณแม่มาแล้วครับแม่ฟ้าลุง
เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณแม่
ไอ้ไปเกิดมอเจมอาเจมอาเจเน่านี่ เดี๋ยวกี่กอง กองไอ้กี่ก็ บึนมันเกลียวโลกีเอโดเจม เอาไว้ใส่ยาให้เขาทานเวลา
ครับผม
จะให้น้ำอะครับผม
เดี๋ยวนั่ง
นี่ครับ
คุณแม่นี่มาครับผมอะไร
ฟ้าลุงครับ
คุณแม่ฟ้ารุ่งครับ
และคุณแม่นุลุงครับผม
ฟ้าลุงครับผม
ครับฟ้าลุงครับผมขอให้มีโชคมีลาภนะครับที่เอากล้วยมาให้พลายคำดีทานนะครับผม ขอให้โชคดีมีชัยนะครับผมสาธุสาธุครับผม
ทานเลย
เอาหวัดดีเร็ว หวัดดีสวยหวัดดีเร็วหวัดดีสวย
<laughs> ไม่เป็นไรตาแกพูดอย่างนี้แหละคุณแม่ <laughs> คุณแม่นิ่มยิ้มเลย ตาแกพูดอย่างนี้แหละ สไตล์ของตาเนาะ สไตล์ช้าง สไตล์เชือก แต่ละเชือกนี่โอ้ยเนาะ ป้อนแล้วนะครับ คุณแม่แล้วก็แบ่งไว้
ป้อนยา
ป้อนยาครับนี่ครับคุณแม่ขอบคุณคุณแม่ฟ้าลุงมากๆครับผม เติมยาอีกก็ได้เด้อคุณแม่
กาไม่ค่อยว่างกาไปไรไปไหน
หมดแล้ว
ไม่หน้านี้ก็หน้านานเนาะ ให้กินด้วยแล้วก็แบ่งไว้ให้ป้อนยาด้วยนะครับผม
ครับ ครับ
เติมได้ครับคุณแม่ เติมไหมวันนี้ เติมคุณตาเติมอยู่แล้วนะ <laughs> เติมคุณตาสไตล์คุณตาก็เติมอยู่แล้ว แต่เติมแบบพอดีพอดีไม่ใช่ว่าเติมเลย เกินเลย
10 บาท 10 บาทครับ
<laughs> อันนั้น คุณตาแบบสไตล์อย่างนี้อยู่แล้ว แต่ว่าตาเติมแบบ ยังไงล่ะ
ไม่เอาเยอะ
ไม่ใช่ว่าเสียงานนะ ไม่ใช่แบบว่าเป็นกระแสนะครับ
เป็นกระแส
คุณแม่
เวลาทำงานทำการเนี่ยต้อง
เวลาทำงานทำการ
เอา แบบว่าให้เลือดลมมัน วิ่งเนี่ยครับ
เอามาเติมเดียวเบาหวานมันจะกินเอา <laughs> ใช่ไหมครับสวัสดีนะครับผม
เดินกันไปลาลาลาเนี่ยก็บุญจ่าดุยนึ กันไป อ่อนดีละมัดอามัดแน่วู
อะไรครับไม่ฟังเติมตัว
มือแกล้งอะไร จ่าคลัง จ่าคลังมันมวยยอมรับ